เอาง่ายๆนะ มันมีสองแบบ คนอกหัก กับคนที่ต้องคอยฟังเรื่องคนอกหัก ส่วนใหญ่หนูเป็นคนกลุ่มไหน กลุ่มคอยฟัง แล้วตอนหลังพังเอง เป็นที่ปรึกษาคนอื่นได้ดีมาก พอถึงตาตัวเอง เอาตัวไม่รอด ไม่แปลกโลก ตามทฤษฎีไม่มีใครเขี่ยผงเข้าตาตัวเองได้ถนัด ถ้าเธอสามารถเขี่ยผงที่เข้าตาตัวเองได้ถนัดเนี่ย แปลว่าเธอเทพมาก เอาจริงไม่จริง เวลาผมมันเข้าตาตัวเองได้คนอื่นเขี่ยเข้าใจไหม มันจะง่ายและเร็ว เหมือนกัน ข้อนี้ keyword อยู่ตรงนี้ลูก ผิดหวังในความรัก เพราะรูปร่างไม่สวยงาม หน้าตาไม่ดี นักเรียนจะทำอย่างไร ที่รักฟังดีๆนะ คือตรงนี้ เราชอบปฏิเสธว่ารักกันที่ความดีนิสัยใช่ปะ แต่ในโลกนี้มันมีคำว่า first impression ถามหน่อย เธอชอบใครสักคนหนึ่งประทับใจอ่ะ เธอเห็นอะไรก่อน ไม่ต้องอะไรมาก เอาครูไปยืนกับพี่เมาส์ เธอจะถ่ายรูปกับใคร โอ้ยมีคนถ่ายรูปกับครูด้วย ทำไม เธอเป็นคนดีมากประเสริฐ เธอมองเห็นหัวใจที่แท้จริง มองข้ามเข้าไปถึงหัวใจ มันจะมีมนุษย์แบบนี้ในโลกไหม เอาแบบ first impression เนาะ มีแต่น้อยก็จริง อ่ะ ถูกไหม ส่วนใหญ่ดูอะไรก่อน รูปร่างหน้าตา ใช่ไหม การแต่งกาย accessory ต่างๆ ใช่ป่ะ แต่ข้อนี้คืออะไร รูปร่างไม่สวยงาม หน้าตาไม่ดีทำยังไง ใครเลือกข้อหนึ่ง จริงๆ ตามหลักการนะ ควรทำข้อหนึ่งก่อนรู้ป่ะ เสียใจให้เข้มแข็งเหรอ ห้ามร้องไห้ ชัดหน้าเข้าไว้ นี่คำถาม ผู้ชายร้องไห้ได้ไหม แล้วใครกำหนดว่าผู้ชายห้ามร้องไห้ ผู้ชายต้องเข้มแข็ง ห้ามเสียน้ำตา แล้วแกจะมีลูกตากับน้ำตาไว้ทำไม ให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น ข้อหนึ่งก็ได้นะ แต่มันแลดูไม่ค่อยมีสติปัญญา เข้าใจไหม?